You got it.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม
Ah, I me saws.
วันนี้มา พบ กับ
Good on ya.
จิงโจ้ไอ้เหี้ยเน็ตแหลกว่ะปิดมาจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
You got it.
อ๋อเน็ตดีขึ้นเยอะเลย
Is it time for a walkabout?
ไม่ไปกลาง ชิบหายแล้วกูไปไหนเนี่ย
Rightio.
ออกแบบนี้ดีกว่านะฮะดี ที่สุดแล้ว
Good on ya.
ไป ไอ้เหี้ยไม่เอานกไปไหน
Good day, mate.
ไอ้เหี้ยมันโคตร
Is it time for a walkabout?
เกรียน หรือว่ากูได้ไปโซโล่วะเนี่ย
Rightio. Crikey,
สงสัยกูได้ไปโซโล่
you startled me there.
อะ
I'm no weekend warrior. Let's get some action.
ไอ้เหี้ย ไปวะ เนี่ยมาดูฮีโร่กันก่อนเลย
Crikey, you startled me there.
มี ฝั่ง
You got it.
<laughs> นู้นนะ มีโฟสเกนนะบาร์ฮันเตอร์โปเป็ดแล้วก็ไมดาสแฮมเมอร์ตอมฝั่งผมนี่แพนด้ามังกี้โซติสวิตเลเบอร์เซอร์ครับ
Rightio. Okie dokie.
จริงก็วันเนี้ย
I'm no weekend warrior. Let's get some action.
Merchanz เนี่ยวะ
Is it time for a walkabout?
ก็ดูแคนเนี่ยครับ
อี
เอ้ามันอาจ เด็กในแคนก็ได้
You got it.
<laughs> ดู ที่ฝีมือดีกว่าไม่คุยดีกว่า
Good on you.
เอาไอ้สัตว์แล้ว
ใช่ปะ
Ah, I me saws.
เบอร์เซิร์กมึงก็ไปบนสิไปกับวิสเลอะไรของ มึงวะเนี่ยอ่ะกู
Okie dokie.
ดูฝีมือดีกว่าไม่คุยดีกว่า
ก็เห็นว่ามึงแคนดี้ เจริญพร
You got it. I'm no weekend
ไม่
เฮียมาโคตรเกลียด
warrior.
ต้องถามแล้วไอ้เหี้ยกูได้ยินกูรู้เสียงละ
Let's get some action.
รู้เสียงละ
ใช่ไหม
Okie dokie.
<laughs> เด็กร้องนะ
You got it.
ทีมมันร้องแน่
No sweat.
โอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเบอร์เซิร์กแม่งลาคีมไม่โดนแล้วแม่งยังจะทำกูลาไม่ได้ด้วย
Too easy. Over here, Dingo. Okie dokie. No sweat, mate. Too easy.
เฮียเบื่อหน้าเฉาก๊วยแม่งชอบด่าแม่งเฮียอะไรก็กู
ด่าทุกคนชาวก๊วย
Rightio.
รีแม่งเลย
Good on ya. Over here, Dingo. You got it.
ดูเลยไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
เฮ้ยเบอร์เซิร์กถ้า อยู่ไม่ได้ก็กลับเถอะ
Good on you. You got it.
โอ้โห
Too easy.
เดี๋ยวไอ้เหี้ยฟอร์ตเกนแม่งยิงเพลินเลย
You got it. Too right. Good on ya.
ผมอัพหนึ่งมาด้วยไม่อัพกระโดดเลยนะแม่เหี้ย แต่มันไม่รู้อะ
Okie dokie.
Beat your mind. Too easy. Rightio.
สองแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยมันกูจะตายเอานะโดนคิวอยู่นั่นน่ะ
Over here, Tango.
โอ้โห
Good on ya.
อันนี้ลืมบอกนะเป็นโหมด normal นะ แต่ว่า 1,500 มาช่วย
You got it. No sweat, mate.
มังกี้ปั๊มใหม่อะ
Crikey, you startled me there.
ปั๊ม 1,500 ใหม่ เพิ่งรี stat เนี่ยเลย มาช่วย
Okie dokie.
เอื้อ ไอ้สัตว์
Over here, Tango. Is it time for a walkabout?
หัว ร้อนนะผมจะกระโดดเข้าไป
You got it. No sweat, mate. Rightio. Too right. Okie dokie.
มันมึงลาชีไม่โดนเลยไอ้เบอร์เซิร์กเนี่ย
Too easy.
ข้างบนมันก็ตายเอาเลยเอา
Crikey, you startled me there.
ในป่ากูก็จะตายยังไม่ทีมสุดยอด
You got me on aggro. Too right. Okie dokie. You got me on aggro.
ทำเป็นทิ้งกูเดี๋ยว
อุ้ยห้าหน้าพอดี มีแต่กราฟล้วนๆ
บาดเจ็บอยู่
Good on ya.
กราบเรือ
present กันยาวเหยียดกว่าเพื่อน
Rightio.
กว่าจะจบกับเพื่อนเบื่อ
<laughs> Danger, danger, danger.
เพื่อนแบบมึงจะ present สักทีแบบ
<laughs>
กูแบบกู งงกราฟมึงมากเลยกราฟเยอะมากอะเต้กราฟห้าหน้าโอ้โห
Okie dokie. Rightio.
โอ้ยแล้ว กราฟมึงไม่ใช่มี
Over here,
มา
แบบ
Tango.
มามามา
ไอ้
เฮ้ยมันเห็น
Good on ya.
เนี่ย
คันเลือดแดงอ่ะโหเห็นมึงอีก ระวัง ไก่ตายนะ
You got it.
กลับแบบตันได้ปะ
Danger, danger, danger. You got me on aggro.
แป๊บนึง
Okie dokie. Kiss the sky.
ไอ้สัตว์
Danger, danger, danger.
เชี่ย ล่าขี่ไม่ทัน อีก
Good on ya.
แต่ได้จังหวะแรกไม่น่าให้มันเห็นเลยนะ
Okie dokie.
ไอ้เฮียแม่งเจอกู
No sweat.
ตันเลยตันเลย
อู้อู้ อู้อู้ เนี่ยผมจะอัพท่าสามนำก่อนเพราะว่าแม่งแรงมาก
Rightio. Too right.
แจ๋วเลยโตติก
Good on ya. Whoa.
นี่ไงไอ้สัตว์
Danger, danger, danger. Ah, I miss those.
การเล่นไอ้แพนด้านี่มันเหมือนกับมังกี้เลยนะผมว่าเพราะว่าแบบตีแล้วก็
Rightio.
skill หนึ่งตีแล้วก็ skill หนึ่งก็ได้เพราะว่ามันคล้ายๆกัน skill หนึ่งไอ้มังกี้มันสไลด์ใช่ไหมล่ะแบบตีปุ๊บมันก็สไลด์ แต่นี้มัน นั่นแหละ
Too easy.
อย่างเมื่อกี้ผ
Good day, mate.
มงัดแล้วก็ตี
Good on ya.
แล้วก็เตะแล้วก็ตี ได้อยู่ แต่มันไม่แรงมากเลย
You got it.
ข้างบนนี่โอ้โห
Ah, I miss those.
เอาละเว้ย
เอาละเว้ย มังกี้กูมาแล้ว จบข่าวไอ้สัตว์
เย้ย
Good day, mate. Rightio.
แม่งมีฮัมเมอร์ด้วยว่ะ
Good on ya.
โอเคครับตอนนี้
One of your structures is under attack.
Okie dokie. Too right.
ฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลย Berserk skill หนึ่ง
สัตว์ไม่มีฮัมเมอร์
Got it.
แม่ง
Okie dokie. Over here, Tango. Kiss the sky. Rightio.
พูดอะไรไม่ได้ยินอ่ะนายไม่ดี
เอื้อ
Good on ya.
Like OMG.
<laughs> Danger, danger, danger.
โอเคสัตว์
You got me on aggro.
เดี๋ยวถ้าเวล 6เมื่อไหร่แม่งเจอ
Some of this. Okie dokie. Too right. Oh, you got it.
ข้างล่างเป็นไงวะ
Vegemite.
สบาย Berserk กูโหด
You got me on aggro. <laughs> Danger, danger, danger. Too easy. Oi.
จับได้ที นี้ตายเลยเนี่ย
Okie dokie. Oi. You got it. You got me on aggro.
เหี้ยมันล่าคีเป็นด้วย
Good on ya. Some of this. No sweat, mate. Too easy. I'm no weekend warrior.
skill หนึ่งมันตียากคือต้องตีก่อนหนึ่งทีแล้ว
Let's get some action.
ก็ skill
You got it. Ah!
ตอนผมหัดเล่นใหม่ๆตอน
เชี่ยบัตร
เหี้ยแล้ว
Too easy.
จากไรหายป้อมตีกูไอสัตว์
Too right.
เจอ1,500ตก
Okie dokie.
โคตรสัตว์
<laughs> Danger, danger, danger.
ธรรมดา
เหี้ย
Too right. Rightio.
บัตรมันเล่นเป็นนะเว้ยทำเล่นไป
You got it.
กูก็เล่นเป็นนะครับ
Okie dokie. No sweat, mate.
มันไม่โผล่ เลยเว้ย
<laughs>
ดึง
Danger, danger, danger.
ดึงนั่นนี่ผมเวล6แล้วเนี่ยเอ้ยแต่ไอ้เหี้ยบัตรมันเว ล7 เลยวะ
You got me on aggro.
อุ้ยไอ้ hammer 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 ระวัง
Rightio. Good on ya.
เดี๋ยวเอาเลยเอาเลยเฮ้ยตัวปลอมนี่ไอ้สัตว์เอ้ย
Rightio. Good on ya. <laughs> Danger, danger, danger. You got it.
แต่เราก็ได้รู้ว่าตัวไหนตัวจริงอะเดี๋ยว
Over here, Tango.
level up มันแหละแม่งเจอ
Okie dokie. Too easy. Is it time for a walkabout?
อย่างผมมี ulti อยู่นะ
Rightio.
ตีปุ๊บตายเลย
Too right. Ah, you got it.
Rightio. Oi.
นี่ออก Magic Stick ครับเพื่อความชัวร์ใน การปั๊ม
Okie dokie.
skill
<laughs>
โอ้โห
Danger, danger, danger. Over here, Dingo. Good on ya. Beat your mind. No sweat, mate. Okie dokie.
หายไปไหนหมดไม่รู้อ่ะ
You got it.
คนหมด
Too easy. Okie dokie. Good on ya.
หายลองตัวเดียวอ่ะ
You got it. Rightio. Okie dokie.
หายหมด
You got me on aggro.
มันเกาะป้อมอ่ะไม่รู้อยู่ไหน
Beat your mind. You got it. <laughs> Oi. Good on ya. You go, mate. <laughs> Danger, danger, danger. You got it.
Merchanz เหรอเขาบอกเขาถามมา
ไอ้สัตว์
Okie dokie.
งั้นๆนะคุยมา3ตัวไอ้เหี้ยแม่ง
เยเดอร์
You got it.
โคตรปัญญาอ่อนเลย
Good on ya.
มาแก้โคตรปัญญาอ่อนเลย
Ah, I make saws. You got it.
นี่ถ้าเป็น1,800นี่กูตายไปแล้วเนี่ย
Hang on a tick.
ออกเลยไมดัสบอก
เอาเดี๋ยวกูวาร์ปลง
Good on ya.
เอายัง
ถึงไหมเนี่ย
I'm no weekend warrior.
โอ้ โหไอ้สัตว์
Let's get some action.
ใบกูด้วยนะออกหนูแม่ง
Hang on a tick. You got it.
เออไอ้สัตว์
Too easy.
ดี
ดักดิซัก
Beat your mind. Over here, Tango.
อ่า
Rightio.
<laughs> ใบคลิปด้วยเยอะ
Okie dokie.
โอ้
โอ้โหโคตรโหด
อะไรเนี่ย
Hang on a tick. Kiss the sky. Good on ya.
เอาว่าวแดกไอ้เหี้ย
Too easy.
พอๆกันเฮีย
<laughs> Danger, danger, danger.
ซื้อดัตแม่งมองไม่เห็น
You got it. Gets the double. Rightio. You got it. Good on ya. Up you go, mate. Chill. Hit.
Too right.
อุ้ยตาย ห่า
Hang on a tick. You got it. Is it time for a walkabout?
One of your structures is under attack.
Good on ya.
ยาฮู
Good day, mate.
นี่ผมออกไอ้นี่ดีกว่าอะไรวะเนี่ย Instantus
Ah, I me sores.
ชื่อแม่ง อ่านยาก ไปไหนไม่รู้
Okie dokie. Good on ya. Crikey,
ตลกเมื่อกี้นะ
you startled me there.
skill ไม่โดนเลยเลย
Is it time for a walkabout?
หัดเล่น เฉยๆเนี่ยแพนด้าเนี่ยเล่นไม่เป็น
You got it.
นี่บัตรไม่เกิด แล้ว
Good on ya.
เสียงควักเลือด
Rightio.
แน่นอน
เอ้า
You got it. Over here, Tango. Ah! Hang on a tick.
ไอ้สัตว์เลยแม่งไม่ตีกันด้วย
Rightio. Good on ya. Too easy.
มาหาไอ้ เหี้ยไมดาสดีกว่า
Good on ya. Hang on a tick.
ไมดาสอยู่ไหน
Okie dokie. Too right. Beat him on. You go, mate. You got me on aggro.
เฮ้ยแม่งไม่อยู่
No sweat.
โคตรโคตรโคตรสบาย
Merchanz แล้วเนี่ย
มันไม่อยู่
<laughs> Danger, danger, danger.
มันปล่อยให้กูฆ่าเฉยๆแล้ว
ไม่ถึง
Rightio.
ผม skill หนึ่งไม่โดนมันต้องตีก่อนใช่ไหมตีแล้วก็กด
Crikey, you startled me there.
Q ตีแล้วก็เตะตีแล้วก็เตะ ไม่งั้นไม่ ได้
Okie dokie. Good on ya.
ไอ้เหี้ยมันโคตรเยอะ
Is it time for a walkabout? Okie dokie.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Rightio. Okie dokie. Too easy.
ว่าโดน hammer stun นี่ หน้าหงายหมด
You got it. I'm no weekend warrior. Let's get some action. Good day, mate.
โจมตี
Okie dokie.
โอ้ stun สามไม่เด็ด
No sweat.
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
One of your structures is under attack.
โอ้ยตามจนบ้าน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กากยอ1,400แน่นอนเกมนี้
ไอ้เหี้ยแม่งแพ้1,500
เบิร์นเซิร์ฟไม่อยู่เซิร์ฟไม่อยู่
Structures is under attack.
อ๋อ เบอร์เซิร์ฟชื่ออะไรเนี่ยขอดูชื่อหน่อยสิมาเดี่ยว มะเดี่ยว198919โอ้โห เดี๋ยวมาดูชื่อนะ
Crikey,
อ้าว
you startled me there.
โยซาโดซักซิ
Too easy.
กูฟาร์มเอาบิงก่อนดีกว่า
Rightio.
ไอ้เหี้ยอาเธอร์มาข้างหลัง
Under attack.
Hang on a tick.
ได้บิงได้คายไง
Good on ya. Over here, Tango. Oi!
อ้าวเฮีย
No sweat, mate. Some of this. You got it. Okie dokie. Over here, Tango. Good on ya. You got me on aggro. <laughs> Rightio. You got it.
เฮ้ยหายหมดเลยเว้ย
Good on ya.
อ๋ออยู่นี่นี่เอง
Rightio.
อุ้ยหลายตัวด้วย
No sweat, mate.
เอาเฮีย
You got it.
โปเป็ดดีกว่า
You got me on aggro. Hang on a tick.
โอ้โห
Danger, danger, danger. You got me on aggro.
ไอ้เฮียไม่เอากูอีกแล้ว
เราวิ่งไปอยู่โอ้
โดนใบกับสาดเลือดแม่งเอ้ย ทำอะไรไม่ได้
ทำไมเมื่อกี้กูไม่ได้สอง <laughs> คือไม่ได้ คอมโบอย่างงามเลย
อยากเล่นวิสเลย์ว่ะแม่ง150,000
Good day, mate. Okie dokie.
นี่ซื้อสกอร์มาค่อยมาผสม
You got it. No sweat, mate. Rightio.
<laughs> Danger, danger, danger. Ah! Too right. Beat 'em on.
อ้าวเฮียว่าวแดก
Oi!
อ้าวว่าวแดก
You got me on aggro. Yeah. Too easy.
โอ้ตายว่ะ ไม่ได้ไปนะเว้ย เสียเปรียบอยู่แล้ว
Rightio. Over here, Dingo. You got it. Oi! Too easy.
โอเคไอ้เฮียกูได้ละ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
You got it.
Regeneration.
Too easy. Okie dokie.
โอ้วับ 10 วิวะ10 วิ10 วิ
You got it.
ต้องรอให้โตชาร์จอะแต่โตถอยตรงนี้ก่อนเถอะมันเห็นนะเว้ยมันกลางวันอยู่หาย
เอาวะ
Good on you. You got me on aggro. Rightio. Hang on a tick. Good on you.
Fabulous!
No sweat.
ข้างกามนิยอง
You got it.
Winner!
อ่า
เฮ้ย
เย่
Easy.
Win!